กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ BTC ข่าวรอบโลกจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมศึก เจาะยางสนั่นหวั่นไหว
比赛开始了，
ไฟนี้ก็เป็นการชกกันระหว่าง
这是世界排名第一的
ลุงลาวี PK แสนชัยมวยไทยยิม
罗拉维
พบกับดัวมัส
对阵蓝方选手，这也是一位悍将
นักชกชาวตุรกีครับ ไฟนี้ก็ชกกันไว้ที่ประเทศจีนครับผม
杜马。
ดูครับจังหวะนี้ ลุงลาวีเดินขยับเข้าหาครับ โดนแข้งของดัวมัสดูครับหมัด 1 2 3โอ้โห
好的，杜马斯进攻非常的主动，
บนสลับล่างครับจังหวะเมื่อสักครู่
拳拳组合也非常的熟练，速度也非常快。
ออกหมัดดีนะครับ นักชกชาวตุรกีคนนี้
罗纳维
เนี่ยครับเตะเจาะยางพับใน
进攻节奏不快不慢，但是他的腿非常有力。
เนี่ยครับ โอ้ลุงลาวี เป็นจอมเตะเจาะยางที่ดีที่สุดอีกคนนึงอะครับ
快啊，高潮！
เป็นมวยซ้ายครับลุงลาวี เนี่ยครับเห็นไหมครับโอ้โห
这个低扫腿
เตะเจ็บๆแสบๆครับเจาะยางพับใน
就像大铁锤一样砸了过去。提醒一下，本场比赛不可以用
ลุงลาวีผู้น้องนะครับ
肘进肘。
แล้วก็มีลุงลาวีรุ่นพี่ครับ ก็ลุงลาวีศิริประภายิมครับ
啊，双方现在级别已经
哦呦，
达到了75 公斤，
我们听到一声巨响，
ลายนั้นก็เตะเจาะยางนี่โอ้โหสุดยอดเหมือนกันครับ
还是比较大的，所以
这个低扫腿起码有400公斤的力量。
我们现在拳拳到肉是可以感受到这种力量和冲击的。
แล้วก็เป็นมวยซ้ายครับผม สไตล์การชกคล้ายๆกันเลยครับกับ
我们低扫，
感受到一个恐怖的气场，
ลุงลาวี PK แสนชัยครับ
果然是世界
啊，上勾
ดูครับหมัด
排名
拳。
ของดัวมัส
拉维。
ลุงลาวีเจาะยาง โอ้โห1 2 3ครับ
击腹。
ฮุกซ้ายลำตัวเต็มๆ
现在蓝方选手杜马兹在不断的试探当中。
ลุงลาวีขยับเข้าหาครับผม เตะเจาะยางพับในโอ้โหมีสะดุ้งดอกนี้
哇哦，我们看出来现在龙拉威的低扫是非常凶悍的，他出腿的时候，
ดูครับหมัดของเขาก็ประมาทไม่ได้ครับ เหวี่ยงมาแต่ละทีนี่น่ากลัวมาก
看到了。
ดูครับขยับเข้าหา
现在蓝方选手都有些忌惮，
ล็อกได้
而且刚刚遭到了龙拉威很多次的低扫，在大腿内侧，哇哦，我离得非常近。
แทงไม่ได้ครับแยกออกมาก่อน เตะเจาะยางโอ้โห ผู้บรรยายชาวจีนร้องว้าวเลยทีเดียวครับ
我们现在可以看出来，杜马兹的受伤的那条腿现在已经失去了进攻能力。
โอ้โหแล้วดู ยางในของดัวมัส
哇哦！
稍
ทั้งแดงทั้งช้ำครับดูครับคุณผู้ชม
后一点。
难道这场比赛仍然会持续成上场比赛的后果吗？
สังเกตที่ขาดัวมัส โอ้
连续的低扫 KO 掉对手。
ดูหนักๆขนาดนี้
有请我们的医生可能要做好准备。
ดูครับหมัด 1 2 3นี่เขาออกหมัดสวยมากครับ
哇！再一次低扫，低扫，
是非常
ดูครับ
再一次。
恐怖的低扫腿，
เจาะยางของเรา
这真的是一招得天下呀！
เอาละครับ
看到了受鞭刑的
หมัดแรกกับแข้งแล้วครับงานนี้
恐怖画面，这是令人非常吃惊的。
ไม่คุณก็ผมนี่แหละครับที่จะ
今天晚上峨眉传奇的比赛是扫腿定江山，
นอนแผ่หลา
最后10 秒钟。
是吧？
แทงเข่าของดัวมัส
一回合的最后10秒钟，哇！
โดนเตะเจาะยางครับหนึ่งที
再一次我们看一下蓝方选手一个特写。
หมดยกที่หนึ่ง
第一回合结束。
หน้าตาช่วงพักยกครับ แม่บรรยากาศสวยๆงามๆครับคุณผู้ชม ดูเป็นศิลปะนะครับอย่าไปซีเรียส หน้าตาก็ ไม่ค่อยต่างกันมากครับ ก็ดูเหนื่อยๆนิดนึง ว่าโอ้โหยกที่หนึ่งนี่ใส่กันยับจริงๆครับ ต่างคนต่างเดินแรกครับยกที่หนึ่ง ไปครับไปดูยกที่สองกันเลยครับ
一个从上至下的高劈腿啊！
เดินเตะเจาะยางตามแผน
哇塞，我想
โอ้โหดอกนี้โดนกระจับ
这场比赛应该打不满3个回合了。蓝方选手被不小心击到裆部，不知道这场比赛能否继续下去。
เตะกระจับไม่ผิดกติกานะครับ
当然，我相信现场的观众朋友们和
แต่ว่าเป็นดุลพินิจของกรรมการ
龙拉维希望这场比赛继续下去，不然的话有些遗憾。
ว่าจะให้นักมวยพักหรือว่าไม่ให้พัก เขตปลอดอาวุธครับ
但是其实这时候蓝方选手完全可以动一些小心机
แต่ถ้าแทงเข่ากระจับเนี่ยผิดกติกาครับผม
弃权这场比赛，但是作为一个武者的精神，
เดินเข้าหาครับใส่กันต่อเจาะยางโอ้โหสะดุ้งครับดอกนี้
不能以这样的方式来逃避战斗，所以他继续下去了。
เจาะยางเต็มๆ ดูครับเดินใส่
哦，再一次的
แม่ โอ้โห
恐怖扫腿。
ถีบดอกนี้ ล้มทั้งยืนครับ ดัวมัส โอ้โหลุกขึ้นมายิ้ม จะขอแตะนวมเอาแตะอีกที
我们听说龙拉威的每一次击打声都发出
เอาละครับเดินต่อยมันแล้วครับ เตะเจาะยาง
像野兽一样的怒吼，
คารวะฮ่องเต้ครับผม
非常恐怖。
ขยับโอ้โหเสียงเตะแสบสันจริงๆดูครับโอ้โห
漂亮，听起来都很痛，听起来都很痛。
มีเกาะเชือกครับดอกนี้ โอ้แกเตะแสบจริงๆครับ
看一下他大腿内侧，看一下他大腿内侧，已经站不住了，已经站不住了。
ระเบิดสิครับยางระเบิด นี่ไม่ใช่ยางแตกนะครับยางระเบิด
我们看到了恐怖的画面
โอ้ผู้ชมชาวจีนนี่อึ้งทั้งสนามครับ โอ้ก็ โดนหวดมาตั้งแต่ยกแรกครับ มาจนถึงช่วงยังไม่เข้ากลางยกที่2ด้วยซ้ำครับคุณผู้ชม เตะเจาะยางโอ้โหหนักๆแน่นๆเสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหวจริงๆครับ นี่แหละครับก็เอาไฟมันๆครับของลุงลาวี PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ ลูกเตะเจาะยางสุดโหดครับมาให้ชมอีกหนึ่งไฟครับผม เอาละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจาก BTC ข่าวรอบโลกสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ